สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าตัวคุณในอนาคตอยากบอกอะไรนะคะ ซึ่งในอนาคตนะคะก็ไม่ได้จำกัดเนาะว่ากี่เดือนกี่ปีหรือว่ากี่วันนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยให้คุณกำหนดได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1นะคะ ไม่มีไพ่เสียเลยนะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากที่จะบอกนะคะ ก็คือมันจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ และในเรื่องของการเรียนรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ เรียกว่ามีโอกาสดีๆในทุกๆเรื่องเลยนะคะ และไพ่ขอให้คุณตอบรับโอกาสนี้นะคะ และไม่ว่าตอนนี้คุณจะต้องเผชิญปัญหาอะไรต่างๆนานานะคะ แต่เชื่อเถอะว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ขอแค่คุณอย่าถอดใจนะคะ ต้องเข้มแข็งไว้นะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ แน่นอนว่าฟ้าหลังฝนของคุณนะคะ คุณจะได้พบกับสิ่งดีๆมากมายเลยนะคะในส่วนของเรื่องการงานนะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีโอกาสได้แสดงฝีมือนะคะ หรือว่าได้แสดงความสามารถให้กับผู้คนได้เห็นนะคะ มากมายเลยนะคะ และคุณจะได้รับการยอมรับอย่างมากเลยนะคะ รวมถึงนะคะ บางท่านอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ คือผลงานมันค่อนข้างเข้าตากรรมการนะคะ แล้วก็มองว่าคนกองนี้มีสิทธิ์ที่ว่าจะได้เลื่อนขั้นเป็นถึงผู้บริหารเลยนะคะ ถ้าใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะได้เลื่อนขั้นไปถึงผู้บริหารเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แน่นอนว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการดังใจหวังนะคะสำหรับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ ก็มองว่าคุณจะเก่งในเรื่องของการบริหารจัดการแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนกองนี้ค่ะ เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ ในด้านการบริหารจัดการนะคะ และจะเด่นมากในเรื่องการค้าขายหรือการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะไปได้ไกลแล้วก็ไปได้รุ่งมากๆเลยนะคะ คนกองนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพียรพยายามอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะคะ และที่ผ่านมายังไม่เห็นผล บอกได้เลยว่าอนาคตเห็นผลแน่นอนนะคะ ขอแค่คุณอย่าถอดใจนะคะ มุ่งมั่นแล้วก็ฝ่าฟันกับอุปสรรคนั้นให้ได้นะคะ รับรองเลยว่าความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมคุณแน่นอนนะคะ และมองว่าความสำเร็จของคุณนะคะ จะมีประสิทธิภาพและเสถียรภาพมากเลยนะคะสำหรับบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะ แม่หมอมองว่าสำหรับใครนะคะที่คิดที่จะลาออกจากงานตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณหางานใหม่ได้แล้วอะหรือว่าสมัครงานใหม่ไว้อะค่ะ มีเปอร์เซ็นต์ว่าคุณจะได้งานสูงนะ เพราะมันมีเกณฑ์เรื่องของการโยกย้ายงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในอนาคตอะค่ะจะมีงานพุ่งเข้าชนคุณเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นฟรีแลนซ์อะค่ะ ก็บอกเลยว่ายิ้มรอได้เลยนะคะ งานจะพุ่งเข้าชนคุณเยอะมาก การที่งานพุ่งเข้าชนเยอะหมายความว่ายังไง หมายความว่าการเงินของคุณก็จะพุ่งเยอะเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ การที่งานพุ่งเข้าชนเยอะนะคะ แม่หมอมองว่าให้คุณ คิดซะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วมันก็จะเป็นการที่คุณจะได้พัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ก็มองว่าออเดอร์จะเข้าเยอะมากเลยนะคะ แล้วมันจะขยายในเรื่องของการเงินของคุณได้มากเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญเลยผลงานนะคะ ออกมาดีมากๆเลยนะคะ และมีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ และในอนาคตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อการงานมันขยับขยายหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้นนะคะ จะเป็นไปได้ดีในทุกๆเรื่องนะคะ ในเรื่องของการงานก็จะมั่นคงเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างในระหว่างทางแต่ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ คุณจัดการได้อยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าคนกองนี้เก่งในเรื่องของการจัดการบริหารนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยสามารถทำงานได้ดีตามหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มาเลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งนะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ สตรองมากๆเลยนะคะ คนกองนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่มาเลือกไพ่กองนี้ คุณก็เป็นคนที่เก่งเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะแฝงความนุ่มนวลไว้นะคะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะ คนกองนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะมีข่าวดีเรื่องการงานจริงๆนะ ตัวคุณในอนาคตอยากที่จะบอกอ่ะ แล้วอย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสแสดงฝีมืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ต้องขอแสดงความยินดีจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ มาดูในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่างานดีขนาดนี้แล้วเงินจะไม่ดีได้ยังไงนะคะ เงินเนี่ยมีใช้ไม่ขาดมือเลยนะคะ คนกองนี้มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ ถ้าคุณไม่หยุดที่จะพยายามนะคะ แต่แม่หมอมองว่าคนกองนี้เก่งในเรื่องของการทำมาหากินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงจะร่ำรวยนะคะ ที่สำคัญคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะคะ รู้ช่องทางการทำมาหาเงินนะคะ มากกว่า1ช่องทางด้วยซ้ำนะคะ หรือถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าฉันไม่เห็นรวยเลยอ่ะจะทำยังไงดี ต้องบอกเลยนะว่า ในอนาคตเนี่ย ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าสภาวะทางการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องมีระบบนะคะ ในการใช้จ่ายให้มันรอบคอบนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้จ่ายไปเรื่อยๆอะค่ะ ใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะ ทุกอย่างมันก็จะพังลงไม่เป็นท่าเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ากว่าที่คุณจะได้เงินมานะคะ มันก็ต้องทำงานค่อนข้างเหนื่อยเลยนะคะ เรียกว่าคนกองนี้ไม่ได้ได้เงินมาง่ายๆนะคะ ทุกอย่างต้องแลกกับการทำงานหนักนะคะ แต่คนกองนี้ก็สู้นะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะรักแล้วก็ชอบกับงานที่ทำในอนาคตนะคะ ที่คุณจะได้เจอนะคะ และมองว่าถ้าถึงจุดนั้นนะคุณจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามันถึงจุดนั้นแล้วแน่นอนเนาะมันเป็นธรรมดานะคะ ถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยเจอจุดที่สมดุลที่สุดในชีวิตนะคะ เจอจุดที่คิดว่า มันเป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้อะหรือว่ามันเหนือความคาดหมายอะเราก็พร้อมที่จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคนกองนี้ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Your commitment is being tested นะคะ ความมุ่งมั่นของคุณกำลังถูกทดสอบ อาจมีความท้าทายบางอย่างกำลังรอคุณอยู่ แต่นั่นเป็นเพียงวิธีการของจักรวาลที่จะทดสอบคุณเท่านั้น ฉะนั้นแล้วถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ทำไม่ได้ ดังนั้นจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะไพ่ Oracle ใบที่ 2 Have faith in your dreams จงเชื่อมั่นในความฝันของคุณอย่ายอมแพ้ คุณต้องพยายามต่อไปเพื่อได้สิ่งที่คุณต้องการไพ่ Oracle ใบที่ 3 A Fiery Climax Approaches จุดสำคัญที่เร่าร้อนใกล้เข้ามาแล้ว จงลงมือทำต่อไปอย่าได้ท้อถอยความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้ว มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing to ease loneliness and bring companionship พรเพื่อคลายเหงาและนำมาซึ่งความเป็นเพื่อนนะคะ ไม่ว่าคนกองนี้จะต้องพบเจอกับความโดดเดี่ยวมากสักแค่ไหนนะคะ แต่ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พร้อมจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้คุณนะคะ หายเหงานะคะ และเขาพร้อมจะปลอบประโลมคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็อยู่ข้างคุณเสมอ ถ้าคุณเป็นคนดีไม่เบียดเบียนใครนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าตัวคุณในอนาคตอยากบอกอะไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ ถามว่าไพ่ดีไหมไพ่ก็โอเคเลยนะ แต่ว่ามันมีเรื่องของ justice ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอพูดสักนิดนึงเนาะ คือถ้าสำหรับใครนะคะที่มีในเรื่องของคดีความนะคะ หรือมีการฟ้องร้องอะไรต่างๆ เกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ความยุติธรรมจะเข้าข้างคุณนะคะ ฟ้ามีตาเสมอนะคะเขารู้นะคะว่าคุณผิดหรือไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าคุณไม่ผิดนะคะ สู้คดีเต็มที่นะคะ แล้วคุณจะได้รับกับความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเอาละค่ะมาดูเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2นะคะ ต้องบอกเลยว่าในอนาคตนะคะ คุณจะมีทางเลือกเข้ามาหลากหลายทางเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ตัดสินใจยากนะคะ คือแม่หมอมองว่าสำหรับคนที่อยากจะลาออกจากงานเดิมนะคะ แล้วก็ไปสู่งานใหม่ที่มันดีกว่านะ มันจะมีในเรื่องของงานใหม่เข้ามาหาคุณเยอะเหมือนกัน มีโอกาสเข้ามาหาคุณเยอะมากเลย งานพุ่งเข้าชนเยอะมากเลย แต่ว่าเหมือนว่าคุณจะยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะตัดสินใจได้นะ คุณจะเลือกทางที่มันใช่กับคุณจริงๆนะคะ เพราะมันคือโชคชะตาของคุณนะคะ และแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณเลือกกับเส้นทางที่มันใช่กับของคุณจริงๆนะคะแล้วงานใหม่ที่คุณจะได้อะค่ะ มองว่าจะเป็นสถานที่ที่มันโอเคเลยนะ สภาพแวดล้อมการทำงานค่อนข้างดีเลย มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ หรือบางท่านนะคะ ถ้าทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ หรือไปที่ใหม่นะ คือก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คือผลงานคุณจะโดดเด่นมากเลยนะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1อาชีพด้วยซ้ำนะคะ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะทำงานประจำอีกอาชีพหนึ่งอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ หรืออีกอาชีพหนึ่งอาจจะทำงานออนไลน์นะคะ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น ยูทูบเบอร์ หรือว่าเป็น Facebook Instagram นะคะ Twitter ต่างๆนะคะ หรือว่าเทรดนะคะ ที่ทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อย่างสดใสเลยนะคะ คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานชีวิตนะคะ มีความสุขกายสบายใจนะคะ มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะและคุณพึงพอใจมากๆเลยนะคะ แม่หมอมองว่าช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความทุกข์มากเลยก็ได้นะ แล้วคุณก็รอคอยโอกาสนี้มานานมากนะ และท้ายที่สุดแล้วโอกาสนี้มันจะมาสู่คุณนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะ สำหรับใครที่หาทางออกไม่เจอนะคะ คุณจะพบทางออกในเร็ววันนะคะ และเป็นทางออกที่ดีกับคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่แม่หมอบอกนะว่าคนกองนี้จะมีโอกาสเข้ามาหลากหลายทางเลยนะคะ ทำให้คุณตัดสินใจยากแล้วก็มีบ้างที่มันต้องลังเลนะคะ แต่ขอให้คุณตั้งสติก่อนนะคะ แล้วค่อยๆใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรองดูว่าโอกาสไหนที่มันเหมาะกับเราจริงๆ บางทีทางเลือกเข้ามาหาเราประมาณ3ทางอย่างเงี้ย แต่ว่าทางเลือกที่มันใช่จริงๆสำหรับเราเนี่ยมันมีแค่ทางเดียวเท่านั้นนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจให้ดีๆว่าทางเลือกไหนที่เป็นทางเลือกที่เราชอบ และเป็นทางเลือกที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเราจริงๆนะคะ แม่หมอคิดว่าถ้าเราเดินถูกทางเนี่ยและถูกเวลาถูกที่เนี่ยยังไงแล้วเนี่ยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างต้องเอื้ออำนวยให้กับเราแน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีเป้าหมาย ได้แต่คิดแต่ยังไม่ลงมือทำให้ลงมือทำได้แล้วนะคะ หมดเวลาแห่งความเพ้อฝันแล้วนะคะ หมดเวลาแห่งการคิดแต่ไม่ลงมือทำแล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือทำแล้วนะคะ เพราะว่าความสำเร็จมันรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ คุณเสียเวลาไปมากแล้วนะคะ และคุณรอเวลาต่อไม่ได้แล้วนะคะ ชีวิตคุณต้องเดินต่อนะคะ แล้วก็มองว่าในอนาคตมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขสมบูรณ์พูนพร้อมทุกอย่างเลยนะ การงานเนี่ยคุณจะมีความสุขกายสบายใจนะคะ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำงานเป็นทีมได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะ ถ้าคุณลงมือทำเนี่ยความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็มองว่าช่วงอนาคตของคุณนะคะ คุณจะทุ่มเทให้กับการทำงานนะคะ เป็นไปได้ว่าใครบางคนนะคะ อาจจะมีเป้าหมายนะคะ แล้วก็ลงมือทำไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะทุ่มเทให้กับงานนั้นมากๆนะคะ และมันจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ถือว่างานของคุณมั่นคงอยู่แล้วนะคะ และไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าการงานของคุณจะได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็มองว่าถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานราชการนะคะ จะมีความก้าวหน้ามากนะคะ ส่วนใหญ่จะโดดเด่นใน อาชีพข้าราชการนะคะ แต่ว่าในอาชีพออนไลน์เนี่ยก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ คือคนกองนี้จะได้2สายเลย คือสายข้าราชการกับสายออนไลน์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ มาดูในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนกองนี้เงินคล่องตัวมากนะ มีโอกาสได้เงินจากหลายช่องทางเลยนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าจะสามารถหาเงินได้จากช่องทางไหนได้บ้างนะคะ แต่ต้องเป็นช่องทางที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะ แล้วก็สำหรับใครที่การเงินติดขัดนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณจะผ่านพ้นวิกฤตแล้วนะคะ คุณจะพบเจอกับทางออกที่มันดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีนะคะ แล้วก็เงินนะคะจะได้จากความสำเร็จของงานนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนกองนี้เงินคล่องตัวจริงๆนะคะ มีเงินใช้จ่ายได้สบายนะคะ คุณจะสามารถใช้จ่ายได้ทั้งของตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้นะคะ แล้วก็การเงินนะคะ ถ้าคนที่ทำงานประจำนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันมั่นคงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รายได้ดีนะคะ และได้จากความสำเร็จของงานนะคะ คือคุณทำงานอะไรสำเร็จอะคุณก็ได้เงินไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Believe in the impossible เชื่อในความเป็นไปไม่ได้ การที่คุณได้ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสที่หายาก และเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียว และได้โอกาสที่หาได้ยากอยู่ตรงหน้าคุณ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองและมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ให้ได้ ไพ่ Oracle ใบที่2 Communication is key การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญ ดังนั้นก่อนพูดอะไรต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไพ่ใบนี้บอกเป็นนัยๆว่าช่วงนี้คุณอ่อนแอเกินไป จำเป็นต้องตั้งหลักใหม่อีกครั้ง แม้ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณต้องใช้ความพยายามเพื่อคว้าความสำเร็จมาครอบครองให้ได้ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Don't let your past hold you back อย่าปล่อยให้อดีตของคุณรั้งคุณไว้ ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับการกระทำหรือเหตุการณ์ในอดีตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ไพ่อยากให้คุณ move on ไปข้างหน้า อาจจะยากในช่วงแรกแต่เชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing of the earth พรแห่งแผ่นดินนะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้อาจจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ใต้พิภพนะคะ อาจจะเป็น ท่านพญายมราชนะคะ หรือว่าพระแม่ธรณีนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆใดๆก็ตามแต่ที่อยู่ ใต้พิภพนะคะ หรือคุณอาจจะถูกโฉลกกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้พิภพนะคะ คือเขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีนะคะ มีความซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ ไม่เบียดเบียนใครนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะคะ พร้อมจะปกป้องคุณนะคะ และพร้อมจะอำนวยอวยชัยนะคะ ให้กับคุณในทุกๆย่างก้าวที่คุณเดินนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนกองที่2ด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าตัวคุณในอนาคตอยากบอกอะไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้คุณต้องเจออะไรเยอะนะ ช่วงนี้มองว่างานค่อนข้างมีปัญหาเลยนะคะ คุณอาจจะต้องพบเจอกับความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ การงานค่อนข้างเครียดเลยนะคะ บางท่านเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่างานเนี่ยไม่เป็นไปตามที่คุณหวังไว้นะคะ งานมันมีปัญหาเยอะเหมือนกันช่วงนี้นะคะ แต่ว่าขอให้คุณอดทนก่อนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายในไม่ช้านะคะ แล้วก็มันมีในเรื่องของทางเลือกมาให้คุณนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ มันจะมีความลังเลใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ซึ่งมันมีอยู่แค่2ทางเลือกเท่านั้นนะคะ และคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องหาทางออกยังไงดี มันค่อนข้างมืดแปดด้านเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างตันกับทางออกที่มันจะเจอจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังการถูกแทงข้างหลังนะคะ หรือว่าการไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดที่สุดนะคะ แล้วก็กอบกู้ความรู้สึกได้ยากมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะว่าคนกองเนี้ยเป็นคนที่ ค่อนข้างซีเรียสจริงจังนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ เข้มแข็งดุดันนะคะ ไม่กลัวใครนะคะ เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ มีเหตุผลค่อนข้างมากเลยนะคะ แต่แม่หมอมองว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ คือคุณมีปัญหาที่ต้องสะสางแหละ งานมันเหนื่อยมากนะคะ แต่ก็ต้องสู้นะคะ และสุดท้ายแล้วคุณจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะ คนกองนี้เป็นคนเก่งนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณจะมีลักษณะที่กับเหมือนผู้ชายเลยนะคะ คือค่อนข้างลุยแหลกพอสมควรนะคะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาขวากหนามอุปสรรคมากมายสักเท่าไหร่นะคะ คนกองนี้ก็ไม่หวั่นนะคะ สู้ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็มาเหอะ ทำอะไรคนกองนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ หรือว่ามองอีกมุมนึงคือคนกองนี้เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต หรือว่าประสบการณ์ในการทำงานมามากพอสมควรนะคะ บางท่านอาจจะยังอายุน้อยอยู่เลยนะคะ แต่ว่ามีประสบการณ์ในการทำงานมากแล้วนะคะ เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเป็นคนจริงจังอะทำงานตรงไปตรงมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะพูดจาโผงผางได้เหมือนกัน แล้วก็บางครั้งเนี่ยการพูดจาของคุณมันอาจจะไม่ถูกจริตกับใครบางคนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคำพูดของคุณมันไปสร้างความเดือดร้อนหรือว่าไปสร้าง ความเกลียดชังให้กับใครหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะคะ คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นนะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบคนอื่นอาจจะไม่ชอบคุณตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่เรามองว่ามันเป็นข้อเสียเนี่ยก็ควรที่จะปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะได้ทำงานกับคนอื่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่มองว่า ท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณจะพบเจอกับ งานที่มันใช่นะคะ และทุกๆอย่างมันจะนิ่งมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันจะหายไปนะคะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะ คือแม่หมอบอกเสมอแหละว่ามรสุมทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับเราไม่นานนะคะ ทุกข์ก็เช่นกัน สุขก็เช่นกัน ทุกอย่างเนี่ยล้วนหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมานะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้กับชีวิตนะคะ ว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่ความทุกข์อย่างเดียว และก็ไม่ได้มีแค่ความสุขอย่างเดียว ทุกอย่างล้วนผ่านมาและก็ผ่านไปเสมือนสายลมพัดผ่านพ้นไปนะคะมันเป็นอนิจจังของชีวิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้คุณซีเรียสอะไรมากมายนักนะคะ เชื่อว่าทุกๆอย่างจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีอยู่แล้วนะคะ และตัวคุณเป็นคนเก่งซะอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วก็มองว่าในอนาคตอ่ะคุณดูจะชอบทำงานคนเดียวนะคะ คนกองนี้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนติสนะคะ ชอบทำงานคนเดียวนะคะ แล้วก็การทำงานคนเดียวของคุณอ่ะมันประสบความสำเร็จด้วยนะ คุณเป็นคนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าต้องทำงานด้านการคิดสร้างสรรค์น่ะจะไปได้ไกลนะคะ หรือว่าด้านการจินตนาการเนี่ยจะไปได้ดีมากๆนะคะ และที่สำคัญคือคุณเป็นคนรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะ เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นนะคะ และคนแบบคุณนะคะ ยังมีคนต้องการอีกเยอะนะคะ โลกต้องการคนแบบคุณอีกเยอะนะคะ และความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของเรื่องการเงินบ้างนะคะ แม่หมอมองว่า ทุกๆอย่างมันจะคลี่คลายเนาะ จากตอนแรกที่ว่าเรื่องเงินเนี่ยมันติดขัดบ้างแหละ แต่ทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ดังนั้นแล้วให้คุณอดทนไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เสมือนกับว่าเบื้องบนเขาจะทดสอบความอดทนคุณมากพอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่เชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้จากความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือจะมีผู้มาอุปถัมภ์ด้านการเงินของคุณนะคะ แต่แม่หมออยากให้คุณน่ะระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายไว้ให้ดีนะคะ ไม่อยากให้ใช้จ่ายไปตามอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยต้องรอบคอบไว้ก่อนนะคะ ต้องบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีนะคะ เรื่องรายรับรายจ่ายต้องดูให้ดีนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 มากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Work through your fears ทำงานผ่านความกลัว ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเกิดใหม่ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา การเริ่มต้นใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้า มันอาจจะมืดอาจจะน่ากลัวไปหน่อย แต่คุณถอยไม่ได้แล้ว คุณต้องเดินหน้าชนอย่างเดียว แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Have faith in your dreams จงเชื่อมั่นในความฝันของคุณอย่ายอมแพ้ คุณต้องพยายามต่อไปเพื่อได้สิ่งที่คุณต้องการ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Your dreams need a practical plan ความฝันของคุณจำเป็นต้องมีแผนปฏิบัติ คุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ โดยจินตนาการคาดหวัง และรอรับมัน แต่คุณต้องสร้างความสมดุลเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing on a home นะคะ พรจากบ้านนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยเกินไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกลับบ้านเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับคุณนะ ถ้าคุณกลับบ้านไปคุณจะได้รับพลังงานบวกมากมายนะคะ คุณจะได้พบกับธรรมชาตินะคะ หรือพบกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะสามารถช่วยให้คุณนะคะฮีลใจของคุณได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ